I wake from a nightmare now, and the day it haunts me.
พายุสุริยะกำลังจะมา ดาวหางจะพุ่งชนโลก ฝนดาวตกจะมามากกว่าปกติ ยานอวกาศมนุษย์ต่างดาวจะบุกโลก หยุดก่อน ต่อไปนี้คนไทยจะมีความรู้ด้านดาราศาสตร์และอวกาศเพิ่มมากขึ้น มีความรู้ด้านดาราศาสตร์ที่ถูกต้อง เพราะกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีเจ้านี่ กล้องโทรทัศน์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โชคดีชาวไทย โชคดีชาวโลก
เย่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 โวโอโอ สบายเฮ เย่โวโอโอ เพื่อว่าเธอจะยังไม่รู้เพื่อว่าเธอยังไม่เข้าใจ เพื่อว่าเธอจะยังสงสัยว่ามีใครเขาคิดถึงเธอจ้องมองเธออยู่นานทอดสะพานให้เธอ นั่ง